มีหนังบ่ทันได้เก็บจออยู่
โอ้เห็นว่า
สายสิเป็นเดือนผมฟังเบิ่งส่ง
โอ
ฟังเสียง้เขาเว้าถือหลายเจ้าหลายคนเขาจ้างต่อจ้างต่อไป
โอ้ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ FC ครับผม ตามแนวทางของพ่อสุพรรณเมืองกาญงวดที่ผ่านมา63เข่าเต็มๆครับ FC ครับผม เพิ่นงวดที่คลิปแรกนะครับเนาะเพิ่นให้3ตัวมากครับ FC ครับผม เพิ่นว่า2ตัว เดี๋ยวถ้าเอาเดี๋ยวไปนั่งเอามาใหม่ประสันครับ FC ครับผมเพิ่นสิไปนั่งเอาคนละหมองบอกคนละบอนบอกกับบ่ฮู้นะครับเนาะก่อนที่กลับไปชมคลิปของคุณพ่อสุพรรณเมืองกาญครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม แนวทาง2ตัวพ่อสุพรรณ จะได้ตัวไหนนะครับเนาะฟังคุณพ่อเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับด้วย FC ครับผม ครับหวัดดีปีใหม่พ่อ
ครับหวัดดีหวัดดีโอ้โห
<laughs> เอาหวัดดีก่อนแล้วเนาะก่อนที่ฮอดปีใหม่ล่ะใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ว
ครับ
เอาเฮ็ดหยังอยู่พ่อเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้กำลังถอนมันอยู่
โอ้บ่หนาวบ่เย็นดีทั้งฝุ่น
โอ้ยสุดยอดเลย ความหนาว
<laughs> ใครเนี่ยได้เฮ็ดงานมันก็เลยบ่เย็นปานใดติ
แม่น
เอาคุณพ่อเห็นคุณพ่อโทรมาเอาสองสาย เอา สงสัยได้ละบ่เลขสองตัวว่าซั่นดอก
ได้แล้วได้แล้ว
เนี่ย ไปเอาอยู่หม่องไหนพ่อเลขสองตัวนี่
สองตัวไปเอาอยู่หม่องเก่านั่นแหละ
โอ้ คลิปแรก
แต่เอาอันนี้ไปเฮ็ดเอา
โอ้บ่มันเหรียญล่อหามันบ่
บ่
เหรียญล่อหาเนี่ยเอาเฮ็ดเอาสามตัว
เฮ็ดเอาสามตัว
บัดนี้
เอา กาฝากรักไปเฮ็ด
โอ้กาฝากอันใหม่บ่พ่อเอิ้นเก่า
อันใหม่อันใหม่
พ่อ
เก่ามันเบิดแล้ว
เอาได้อันใหม่ก็เลย
เขามาใหม่เขามาให้ใหม่ว่าจะเฮ็ดก่อนคุณแล้วเขามาคุ้ม
โอ้
ไปเฮ็ด
เออ
ก็เลยไปเมื่อคืน
โอ้ เขาทำเมื่อคืนเนี่ย
ครับ
คนหลายบ่พ่ออยู่ในทำ
หลายอยู่เขาไปทำบุญหลายบ่ต้องห่วงดอกยิ่งมันเสาร์วันอาทิตย์นี่หาหม่องจอดรถบ่มีคน
โอ้ โอ้ มีงานมีแนวงานคือเก่าบ่
มีหนังบ่ทันได้เก็บจออยู่
โอ้เที่ยงคืนพุ่นตีค่อยได้เฮ็ดพ่อ
พุ่นแล้ว สายสิเป็นเดือนผมฟังเบิ่งส่ง
เห็นว่า โอ
ฟังเสียง้เขาเว้าถือหลายเจ้าหลายคนเขาจ้างต่อจ้างต่อไปเลย
โอ้เห็นว่าบนแก้บนต่อไปเรื่อยๆเลย
แม่น
โอ้ เป็นแต่ไปเขาชนไก่ไปดิ
แล้วแต่โชคไผมัน
ครับผม คือเฮาขอเฮากับมันออกได้ก็มีสิทธิ์ออกอีกได้คือเก่าบ่
โอ้ยมันบ่แน่นอนเนี่ยมัน
รัฐบาลไทยของเรา
ออกได้ทุกหม่อง
นะ แล้วพ่อฝันบ่นี่
ฝันดีครับว่ะ
ฝันยังไงพ่อเราความฝันให้ฟังนี่
ฝันว่าได้ขี่แต่สร้างไหม
โอ้
ฝันว่าได้ขี่สร้างคุณยันไปเลข92อยู่แล้วล่ะ
อืม
ถ้าฝันว่าได้ขี่สร้างยังไงมันออกที่9229
โอ้
แต่มันสร้างหลายที่ว่าเนี่ยแต่ได้ขี่อยู่ตัวหนึ่งว่ะสร้างใหญ่
เออ
ถือแล้วละเลขล่ะ
โอ้เลขนี่เขาแล้วมันบ่
เขาแล้ว
ตัวเน้นพอดีมันบ่พ่อ
แม่น อยากดันมาออกเลขเล่าส่วนตัว292
อืม เออครับผม
ทางมัน
เออ
แต่เลขไปเฮ็ดได้ยังสิเด้อพ่อแม่
โอ้ มือขึ้นนี่บ่พ่อ
เลขเมื่อคืนนี่
ครับ อืม
เป็นเลขล่างได้72
โอ้72ตัวเดียวเลย
72ตัวเดียวแต่กัน70ไว้นะ
อืมครับผม ล่าง72
72เม็ดเดียวเลย กัน70ไว้แค่นั้นละ
กัน 70
วันนี้บ่บนกับล่างเผลอๆทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ ธรรมาเนี่ยเขาทั้งบนทั้งล่างหันนี่แม่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
มันก็ไว้มั่นใจแห้งคนไม่ยันเป็นบนเป็นล่างน้ำเนี่ย
อืม
เพราะมันปีใหม่หรอไง
ครับ
จังไรมันก็คือไหม
เออ
ขึ้นก็ได้หลายบาทอยู่
อืม
จ้ามันออกเลขเล่าก็ลองซื้อถิ่มไว้10 บาทได้10 บาททั้งตัวทั้งติ่ง3 ตัว
โอ้ <laughs> เออ ได้พอดีเลยวันนี้ อืม กันไว้ได้อีหลี
ครับ
งามเลยมันพ่อเลขตัวนี้
โอ้ยงามงามงาม
อืม โอ้ก็มีโอกาสได้แล้วเนาะ
งามครับ ไปหาโหลดหาจัดลอตเตอรี่ไว้โหลด
อืม
แต่จะเป็นเลขล่างหลายๆที่สุด
เออ
ถ้าขึ้นก็จะเป็น73เท่านั้นล่ะ
อืม
แต่มันจะขึ้นบ่มันขึ้นน่าอยู่ล่ะเบิ่งดู
อืมครับผมแต่ว่า
มันงามโพดไหม
เอาไว้ตั้งแต่7227 2992
ครับ
เอา คือว่าเว้นกลางละพ่อบัดนี้
ฮะ
คือเว้นกลางเหรอฮะ
เป็นกลางไปไหน
82คือบ่มีล่ะ
จังแล้วมันบ่ได้อย่างนั้นจังแล้ว กันเด้
เออ
กัน82
เออ เอา FC กันเอาเด้อครับว่าเพราะว่า
เออกันไว้
มัน ถ้ามัน92 72 92นี่มันขามมันว่าเลขขาม82 ไป
แม่นแม่นครับ
เออ FC ก็กันเอาไว้นำนะครับแต่ว่าตลงเอาตามที่คุณพ่อเพิ่นนี่แหละ อืม ตามที่คุณพ่อเพิ่นบอกให้ฟังนี่แหละเนาะ
ครับ
ตามนี้เห็นว่าไปหลายคนบ่พ่อเมื่อคืนนี่
หลายมีพวกได้แล้วก็ไปด้วยกัน
โอ้ครับผม มีแต่ซุ่มได้ละไปวะเด้
แม่นซุปบ่ได้ก็ไปกันจักมันบ่ฮู้จักไผเป็นไผแล้วจำหน้าบ่ได้มันหลายโพด้
โอ อืม อืม คนไปนำกันหลายเคยได้แล้วก็ต้องไปแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืมครับอืม โอ้
แต่นี่ถ้าแม่นผมไปเองเฮ็ดจังได๋บ่มีพลาด
โอ
คนนี่เรียบ
้ ครับอืม
เจ้ามือนี่บ่รับเลยเหรอ
โอ
บ่เลข้ 41มันบ่เอาเลยบ่จ่ายเลยบ่ออกซ้ำสมนานบ่
โอ้ <laughs> มันบ่อยากรับหลายว่าติ
รับ63กับใจของกูเอื้อนหรอวะ
เออ เออไปรับ63ตัวกันบัดนี้ ใจอื้อเลย โอ้
ใจหูอื้อหรอ
เออ ตัวเน้นๆหนักๆบ่รับให้อ่ะ
บ่รับบ่เขียนเลยครึ่งนึงก็บ่เอา
เออโอ้ เห็นว่าคันได้ยินว่าเลขพ่อมานี่ เจ้ามือนี่ย่านเล่นบ่พ่อ
ย่านแล้ว
เออ ได้ยินบ่ได้คันเลขตัวนี้มาเนี่ยเจ้ามือย่าน
เป็นแต่เขาติดตัวบอกเขาไว้เอามาจะสร้างอื่นเท่านั้นแหละเขาเรียกว่า
เออ
ผมเห็นแล้วเขาบ่รับเลยจัง
โอ้ครับผม แต่ว่าได้ยินว่าพ่อเป็นนาง
ถ้าบ่พลาดดอก100% 1000% งวดนี้
เอาครับผม
ก็เก็บ2กับเก็บ0 ถ้ามันขึ้นก็จะเป็นได้แค่เก็บ3
เออ ครับ แล้วมันขึ้นมาวะติ
เนี่ย นี่เราเรื่องเลขล่างได้เนี่ย
เออ แต่ว่าเลขบนนี่อยู่แล้วมันบ่พอ
อยู่แล้ว92
เพราะว่าฝันได้ขี่สร้างติ
ขี่สามมันฝันยามไหนมันจะออกตัวนี้ยามนั้นแหละ
โอ้
922 90 92นี่แหละ
ขี่ไปไสละพ่อขี่ไปในงานหมอขี่ไปทางไหนสร้าง
มาขี่อ้อมบ้านเลยไหม
โอ้
งานอย่างขี่อ้อมบ้านเลย แต่ฝันจังสี่บ่มีพลาดหรอก
โอ้ ฝันแบบนี้เตี้ย
ครับ แต่ก็เลข72เลยโอ้มักแข้งเฮือนมัก
โอ้ครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็เน้นคือกัน72ตัวเดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับเน้น72ตัวเดียวไปเลย
ครับ เจ็ด
คิดว่างวดนี้นะถ้าซื้อเลขบ่ติด2สิบ่ได้เลยนะ
โอ้อันงวดนี้บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยบนบ่พ่อ
แม่นบนไปบนล่างเป็นล่าง
บนนี่ก็029
ครับ
ตาเด่น2ตัวกับ 0
29 092แล้วแต่คนที่ตัดเล่นเอา
ตาเด่น2ตัวเอา2926ครับ FC ครับผม แต่ว่าล่างนี่เน้นตัวเดียวคือ72
ครับ
กันไว้คือ70 70กับ73มาสั่นกันไว้ก็ได้ FC เอาขึ้นเอาเด้อครับเด้อเพราะว่าเอาตามคำเว้าเด้อครับ70 72อย่างเดียวตัวบ่เว้าตัวบ่ลงไปมันออกซ้ำซะล่ะ <laughs> เอาลงกันตกยามันออกสนะ73เนาะพ่อเนาะกันไว้
ลงไว้นะลงไว้กันไว้บางที่หมู่เพิ่นมัก
ครับผม
ลงไว้ก็ดีกันแหละบางที่เพิ่นมักถ้าบ่มักก็
เออ ถ้าเพิ่นบ่มักกับผ่านไปเนาะ
ครับ
ถ้าเพิ่นเอาแต่ตัวเน้นๆคืองวดที่แล้วนี่63 93 63เข้าเต็มๆเลย63เข้าตัวกันคือว่านั่น บัดที่เข้าตัวกันเลย FC แคปหน้าจอไว้ครับ FC กับผมของคุณพ่อสุพรรณ ชุด2ตัวล่างกับชุด3ตัวชุด3ตัวเป็นคลิปแรกนะครับเด้อ FC ครับผม ชุด2ตัวนี่คลิปนี้นะครับเนาะก็เลยเอาร่วมกันจะเลยมีชุด3ตัว เอาลมพัดครับ FC ครับขอโทษขออภัย ชุด3ตัว029ครับตาเล่น2ตัว02 09 29ครับ เลขล่าง72ตัวกันคือ70กับ73นะครับพี่ครับผมตัวเน้นๆคือ72ครับ คันบ่มักตัวกันก็มักซื่อๆก็เอาตัวเดียวโคโลโลครับพี่ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อสุพรรณหลายๆครับผมขอบคุณครับพ่อครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ